สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sunantha Channel นะคะ
เออ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ้า
เหรอ
วันนี้เราจะพามาชมสวนองุ่นกันค่ะ
ถ้ามันลูกใหญ่ก็สวยเนาะ
ยังไม่แก่นะคะ ยังอ่อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวไว้ให้องุ่นแก่แล้วลูกโตจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะ
ปลูกก็ยังผัก
สวนองุ่นแถวบ้านค่ะ ลูกยังเล็กอยู่ค่ะ วันนี้พามาให้ดูองุ่นเขียวก่อนนะคะ องุ่นม่วงยังไม่ออกค่ะ อยู่ติดทางเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มือใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ